สวัสดีครับผม MrPond และตอนนี้เราก็มาต่อกันใน EP ที่ 2 เลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าหลานผมมันจะสู้ผมได้หรือเปล่าโดยคลิปนี้ผมจะเล่นตัวเด้เลยนะมิสเตอร์ซาตานตัวที่เก่งที่สุดในโลกนะหรือว่าก็ตัวที่กระจอกที่สุดนั่นแหละ <laughs> เป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับผมตัวนี้ โอเคระหว่างนี้ก็รอหลานผมมาเลือกตัวละครไปก่อนนะ จะเลือกเป็นเบจิต้าร่างโดนควบคุมนะแล้วก็ บาต้านะ สองตัว เอาเลือกเร็วๆหน่อยดิลีลา ทีเซอร์นะครับผมร่างแรก3ตัวละเฮ้ย5ตัวเลยเหรอ ตัวนี้มันกระจอกเอาแค่3ตัวก็พอแล้ว สามเหลี่ยม ไปกดนี่เลย นั่นแหละ3ตัวก็พอแล้ว <laughs> ตัวนี้มันกระจอก <laughs> ไปสู้กันหอคอยพระเจ้าเลยมา ไปกด X เร็วๆ X เร็ว X เร็ว ดึงเลยโกหังดึงเร็วๆ โอ้ยเกือบหมด แม้จะสู้ไหวไหมเนี่ย แม่งตัวนี้โคตรกาก <laughs> ดูดิมาของขวัญเร็ว โหไม่เอาของขวัญอีกท่าโคตรกระจอกเลย ดูนี่ตดใส่ <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โหตายบินก็ไม่ได้แม่ง <laughs> ตัวโคตรกาก เจอท่าไม่ตาย โอ้โหต่อยก็ไม่เข้าเลย damage ไม่มีเลย <laughs> damage 1โอ้โหพระเจ้า โอ้ โห มิสเตอร์ซาตาน มาใหม่ดิโอ้สู้ไม่ได้ <laughs> ตาย ปัดที่ ควางระเบิดนี่ ดูควางยังเป็นหินกันได้จ้า อ๋อกันเดี๋ยวดิกันได้เอ้ยทีมหัวโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย เลือดไอเซฟยังไม่ลดสักนิดเลย จะเลินแล้ว <laughs> หลบก่อนแล้ว เบ่งพลัง เจอท่าไม่ตายหน่อยมาดิ ท่าไม่ตาย นี่ไงโอ้โหโดนเตะอีกแม่งเลย <laughs> บูมาช่วยแล้ว ทำอะไรมิสเตอร์ซาตานฉัน <laughs> หมัดคนที่เก่งที่สุดในโลกไปก่อนแล้วหลบเฮ้ยโดนเฮ้ยหลบได้มาดิ เฮ้ยตายโอ้โห เฮ้ยคนกระจอก <laughs> มิสเตอร์ซาตาน หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน ช้าพลังช้าพลังก่อน มาดิ <laughs> ตายโอ้ไม่คนกระจอกเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา1-1ดีกว่ากดนี่กดนี่ เอาเป็น1-1ดีกว่า ตัวมันกระจอกเกินไป <laughs> damage ต่อยเข้าแค่หนึ่งแม่งโคตรกาก ไปเอา single battle 1-1ดีกว่า
แค่ไม่เคยจับผม
มาเนี่ยตัวนี้แหละมาเอาตัวเดิมเหรอ มารอบนี้ ตัวโกงไม่โกงอยู่ที่คนเล่นนี่ สนามประลองมาให้โกคูมแดกข้าวเยอะ แดกแดกแดกแล้วเรือ ท้องแตกตาย มา เอาจริงอะ นี่ นี่ดู damage 0แม่ง <laughs> มาสุดท้าย เฮ้ยนี่โอ้โห damage 1พระเจ้าแม่งไม่มี damage เลยมาดิ ตดใส่ <laughs> เฮ้ย กัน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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยชอบใจชอบใจ เฮ้ยโลเปเตอร์ซาตานโอ้โหหลบไม่พ้นอีกไอ้กระจอก <laughs> ชอบเหรอเจอท่าไม่ตายหน่อยเป็นไง นี่ไงโอ้โหท่าไม่ตายด้วยยังโดนเตะ ปูมาช่วยแล้วนี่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  นี่คือลูกเตะที่สุดนี่ลูกเตะคนที่เก่งอยู่ damage 15,000เลยนะแรงอยู่นะ หลบก่อนแหละ เดี๋ยวอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เอากันได้จ้า กันครับกัน มาดิตดใส่ อ๋อแม่ง มันเข้ามาถามไม่ได้เลยแม่งตัวอยากกระจอก มานี่มานี่มาใกล้ๆเซฟให้อะไรมานี่มานี่
ไม่
มามีของขวัญมาให้ของขวัญได้
ตาย
ไม่มีเอามาดูมาดู
หลอก
ไม่ได้หลอกเอามานี่มาใกล้ๆนี่มันต้องอยู่ใกล้ๆมานี่ลงมาลงมา เดี๋ยวจะกดให้ท่าของขวัญเร็วๆ
เอาเลย
เนี่ยเอา เนี่ย ไปแล้ว เจอของขวัญ ดีชู2 นิ้ว เจอนี่อะไรไง ถึงไหมมาดิ โอ้โห damage เป็นศูนย์เนี่ย บัตรคนที่เก่งที่สุดในโลกเฮ้ย 6,000 โอ้โห 8,000 โอ้ยอย่างแรงนี่มันจะตายแล้ว ไอ้เซฟจะตายแล้วเจออีก อ่ะดิ <laughs> มิสเตอร์ซาตานไอหัวหยองโอ้โห damage 1โอ้ย โอ้ยเฮ้ยตายโอ้โห เออ ไม่ตายเว้ย <laughs> ยังเหลืออยู่นิดหน่อย โอ้ แม่งโคตรกากมิสเตอร์ซาตานแม่งแพ้หน้าตุ๊กแก เอาไหม เราจะไม่ยอม เราต้องชนะให้ได้ <laughs> เราจะไม่ยอม มันสู้ไม่ได้เลยมิสเตอร์ซาตานเนี่ย มารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบตัดสินละ อ่ะเอาร่างสองเลยนี่ร่างเสื้อเขียว
เอาไปก่อน
ฮะ อะไรนะ ออกทำไมอ่ะ
มันไม่หมายถึงออกไปเลยเอาออกไปเลยตัว
จะเปลี่ยนตัวใหม่ อ๋อ จะตัวไหนเหรอเอาเปลี่ยนตัวไม่เลือกตัวเดิมเหรอ เอา อ๋อเปลี่ยนสีเขาเรียกเปลี่ยนสีไม่ได้เป็นร่างเขาเรียกเป็นสี เอาด่านไหนดีวะด่านนี้แหละนี่ มิสเตอร์ซาตานจะปกป้องโลกจากตุ๊กแก <laughs> กด
ไปที่อย่างเราเวอร์ที่
ด่านนี้แหละที่ซ่อนเยอะไปก่อนและหนีก่อนแล้วไม่อยู่ ไหลๆเอาดีกว่า ของขวัญโอ้ให้ของขวัญแล้วไม่เอาอ่ะ บินหนีไปไหนล่ะมานี่ดิ นี่ไง เลือดไม่ลดเลย เอ้ยเอาบัตรสุดท้ายไปแดก damage หนึ่งไอ้บ้าโอ้ ตายไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ซ่อนต้องหาที่ซ่อน ซ่อนก่อน มาดิกลัวที่ไหนล่ะนี่ หมัดเสียงดวง <laughs> ต่อยก็ไม่เข้าไม่ยืนให้ต่อยเลยโอ้ damage หนึ่งพระเจ้าโอ้กูตายอย่างนี้ โอ้ โอ้ แม่งทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะโคตรกากอ่ะ แม่งโคตรกระจอก เฮ้ยมาดิ เอาอีก <laughs> แม่งต่อยยังกับมดจิก เอ้ยดอกนี้แรงเว้ยไปแล้วมิสเตอร์ซาตานหนีเร็ว หนีมิสเตอร์ซาตาน เอ้ยเอาดิ มาดิเจออีก ไม่เจ็บหรอเจอหมัดพระเจ้า damage หนึ่ง <laughs> ไปไม่อยู่แล้วเอ้ยไปหาทำไมเราไปหนีมิสเตอร์ซาตานแม่งไม่หนี เอ้ยอย่าเข้ามา <laughs> โอ้โห มาของขวัญเร็ว โอ้โหมันมาของขวัญดิ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหแม่งสู้ไม่ได้ โอ้โห แม่งเล่นเก่งแค่ไหนก็กระจอกอะตอนนี้บอกเลย ทำอะไรไม่ได้เลยอะ buff damage ก่อน อย่างนี้ต้องใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียว มาท่าไม่ตายแรงสุด เอาดิเอ้ยตกใจหมด เอาดิมีท่าไม่ตายอ่ะ เฮ้ยหมัดคนที่เก่งที่สุดในโลกตีนนี่มา หลบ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 โอ้ยหลบหลบหลบโอเค เฮ้ย มาดิ ไม่เห็นฉันหรอก ไม่เห็นฉันหรอก <laughs> เห็นหรือเปล่า โอ้โหแม่งชาพลังแม่งขี้จะแตกอะ ว้าโดนทำไม่ตายตายได้ไงเซฟระวังนะ ถ้าไม่ตายแรงก็ตัวเนี้ย นี่จอมันบูมาช่วยเอาตายแล้วเนี่ยตายเนี่ย ลูกเตะคนที่เก่งที่สุดในโลก <laughs> ตาย เฮ้ยโคตรแรงอ่ะเฮ้ย number one <laughs> ในที่สุดก็ชนะโอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้หรือว่าดูจบก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมแล้วก็กลับขอบคุณช่างแม่งเถอะก็กดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย